แจกเงิน สี่พัน คนละครึ่งเฟสสองวันไหนมีคุณผู้ชมถามมาเนาะหลังจากที่มีข่าวว่าเตรียมให้จะเสนอนะครับทางครม.เนี่ยได้มีการอนุมัติหรือไฟเขียวคนละครึ่งเฟสสอง แล้วอาจจะมีการมอบสิทธิ์นี้ให้กับคนเก่าก็คือเฟสปัจจุบันเนี่ยได้อีกเป็นเฟสที่สองด้วยนะครับซึ่งเขาคาดว่าจะได้รับสิทธิ์ประมาณ สี่พัน บาทส่วนใครนะครับที่ ลงทะเบียนไม่ทันเนี่ยคุณก็มีโอกาสที่จะลงเฟสที่สองเลยก็จะได้ประมาณ สี่พัน บาทเหมือนกันเพื่อที่จะได้ใช้สิทธิ์เท่ากันนั่นเองแต่ว่าทางครม.เนี่ยยังไม่ได้มีการอนุมัติไฟเขียวเขาจะมีการพิจารณาอีกครั้งเนี่ยประมาณธันวาคมถ้าหากว่าไฟเขียวเนี่ยจะได้รับเงินประมาณนะครับเดือนมกราคมหกเก้าอันนี้ยังไม่ทราบวันที่ทราบแต่ช่วงเวลาเดือนนะครับคือประมาณมกราคมหกเก้าใครนะครับที่ได้รับสิทธิ์คนละครึ่งรายปัจจุบันอยากไปต่อไหมคอมเมนต์มาได้เลยนะครับส่วนใครที่มีคำถามอะไรเพิ่มเติมนะครับตอนนี้สตังมีเพจ Facebook ข่าวสตางค์มีเดียสามารถเข้าไปแชทได้เลยนะแล้วบอกว่าฟังจาก YouTube ชมจาก YouTube นะครับสามารถติดตามได้ทาง Facebook และ YouTube ก็ยังมีข่าวเหมือนเดิมนะมีคำถามอะไรก็คอมเมนต์มาได้สตังจะได้ไปตามข่าวให้เนาะอยากดูข่าวสารสวัสดิการแห่งรัฐอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง YouTube ช่องสตางค์มีเดียด้วยนะครับ